สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANEL อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากมาเลเซีย มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Ada Hantu 2021 เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง เมื่อพวกเขาเข้าไปล่าท้าผี ในบ้านที่มีประวัติสุดหลอน จนพวกเขาพบกับบางสิ่งบางอย่าง ที่ยากจะอธิบายได้ เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาก็พบกับอาลีฟ ยูทูบเบอร์หนุ่ม ที่ชอบวิจารณ์คลิปผีจากโลกโซเชียล แต่ดูเหมือนคอนเทนต์ของเขาจะไม่เป็นที่พอใจสำหรับคนบางกลุ่มสักเท่าไหร่ เขาจึงมาปรึกษากับเพื่อนๆ ผมขอแนะนำตัวพวกเขาก่อนเลยละกันครับ ซึ่งคนแรกมีชื่อว่าบาเรีย สาวเท่ประจำกลุ่ม คนที่สองมีชื่อว่าซาชา คนที่สามมีชื่อว่าทาฮา ชายที่ใส่หมวก ส่วนคนสุดท้ายมีชื่อว่าจิมมี่ ในตอนนั้นซาชาก็ได้เสนอกับอาลีฟว่าทำไมเขาไม่ไปถ่ายคอนเทนต์ผีซะเองล่ะ เพื่อที่เขาจะได้ลบความสบประมาทจากพวกที่มาคอมเมนต์ ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็เห็นด้วยนะครับ ต่อมาพวกเขาก็ได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ จู่ๆบาเรียก็บอกว่า เธอรู้จักบ้านอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านของนายทหารญี่ปุ่น ในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ชาวบ้านแถวนั้นลือกันว่า เขาเป็นคนที่โหดเหี้ยมอำมหิตฆ่าไม่เลือกหน้า แม้กระทั่งลูกน้องตัวเองก็ไม่เว้น และบ้านหลังนั้นก็มีแค่เขากับภรรยา และแมวหนึ่งตัวอาศัยอยู่ ในทุกๆคืน ภรรยาของเขาก็จะมาเล่นเปียโนให้ฟัง จนมาถึงวันที่ญี่ปุ่นแพ้การรบ เขากับภรรยาก็ได้ปิดชีวิตตัวเองอยู่ภายในบ้าน และตั้งแต่วันนั้นก็มีเรื่องราวแปลกๆได้เกิดขึ้น บางคนบอกว่า เห็นผู้หญิงสวมชุดกิโมโน เดินวนเวียนอยู่ข้างใน พออาลิฟได้ยิน เขาก็สนใจนะครับ ทางด้านซาชาก็ถามว่า งั้นอาทิตย์หน้าพวกเราไปกันเลยไหม เพราะเป็นวันเกิดของอาลิฟพอดี อาลิฟก็เห็นด้วย เนื่องจากเขาอยากจะจัดวันเกิดในสถานที่ที่แปลกใหม่ และถ้าเขาถ่ายติดผี เขาก็จะเอามาลง YouTube เพื่อเรียกยอดวิว พอถึงวันเดินทาง ซาชาก็ได้ไลฟ์สดถ่ายบรรยากาศให้กับเพื่อนๆในเฟซของเธอดู และในตอนนั้นทาหาที่มัวแต่คุยกับกล้อง เขาก็เกือบขับรถเหยียบแมวที่นอนอยู่กลางถนน แต่พอพวกเขาลงไปดู ปรากฏว่าแมวตัวนั้นได้หายไปแล้ว พอพวกเขาได้มาถึงทางเข้า ทาหาก็ได้ใช้ให้อาลีฟลงไปเปิดประตูรั้ว อาลีฟก็ถามด้วยความสงสัย ว่าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ไม่มีคนดูแลหรอ บาเรียก็บอกนะครับ ว่าที่นี่เคยมียามแต่เธอก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน และในขณะที่อาลิฟลงมาเปิดประตู จู่ๆเขาก็ได้พบกับแมว ที่จ้องมองเขามาจากในป่า เขาก็จำได้นะครับ ว่าแมวตัวนี้แหละคือแมวที่นอนอยู่กลางถนน พอมาถึงสถานที่ที่ว่า อาลิฟก็ได้ใช้ให้ทาหาถ่ายคลิปให้ แต่ในขณะที่เขากำลังพูด จู่ๆทาหาก็ตกใจ ทำมือถือหล่นลงที่พื้น อาลิฟจึงได้ถาม ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ทาหาก็ตอบตะกุกตะกัก ว่าเขาเห็นคนยืนอยู่ที่หน้าต่าง แต่เขาก็ไม่มั่นใจ หรือบางทีเขาอาจจะตาฝาดไปเอง ต่อมา ทุกคนก็ได้เข้าไปในบ้าน โดยพวกเขาก็เห็นว่าข้างใน มันมีแต่ฝุ่น และข้าวของที่ไม่ถูกใช้งานมาหลายปี จิมมี่ก็บอกนะครับ ว่าเราโชคดีมากๆที่เอาเครื่องปั่นไฟมาด้วย และตอนนั้นซาชาก็ได้ถามว่าทำไมที่นี่มันแปลกจังเพราะตามปกติแล้ว ในบ้านน่าจะมีแค่ฝุ่นแต่นี่กลับมีใบไม้อยู่เต็มไปหมด อาลิฟจึงบอกว่าบางที หนูอาจจะคาบเข้ามาก็เป็นได้ ต่อมาทุกคนก็ได้พบกับเปียโนที่ถูกพูดถึงซึ่งมันดูเก่าและมีราคาแพง อาลิฟจึงอยากจะลองเล่นบ้างแต่บาเรียก็ได้ห้ามเอาไว้ เธอบอกว่าอย่าไปกดสีสัวเพราะก่อนหน้านี้มีชาวบ้านได้แอบเข้ามาเล่น จากนั้นเขาก็ป่วยไปหลายเดือน ขณะเดียวกัน พวกเขาก็บังเอิญได้มาเจอกับห้องนอน จิมมี่ก็ถามด้วยความแปลกใจ ว่าทำไมเตียงที่นี่ครบคนพอดี และถ้าเขาจำไม่ผิดก่อนหน้านี้บาเรียได้บอกว่าที่นี่อยู่กันแค่2 คน และแมวอีก1 ตัวแล้วเตียงพวกนี้มันมาจากไหน ถ้าหากก็บอกนะครับ ว่าผีน่าจะรู้พวกเรามี5 คน จึงได้จัดเตียงเอาไว้ บาเรียจึงบอกให้เขาหยุดพูดเพราะมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ขณะเดียวกัน เสียงกรีดร้องในบ้านก็ได้ดังขึ้น ซึ่งเป็นเสียงของซาชานะครับ พอทุกคนได้เข้าไปหาเธอ เธอก็พูดกระอึกกระอัก บอกว่าเห็นอะไรก็ไม่รู้ ในระหว่างนั้น พวกเขาก็ได้พบกับห้องห้องหนึ่งที่มีผ้ายันติดอยู่เต็มไปหมด และตรงประตู ก็ถูกล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนา บาเรียก็บอกนะครับว่าเธอเคยได้ยินจากพวกชาวบ้าน ว่าห้องนี้คือห้องประหาร แล้วถูกสะกดดวงวิญญาณเอาไว้ ตั้งแต่มีเจ้าของคนใหม่ พวกเขาก็ไม่เคยเข้ามายุ่ง อาลิฟที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็อยากจะรู้นะครับว่าข้างในมันมีอะไร แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน เสียงเปียโนก็ได้ดังขึ้น นั่นจึงทำให้พวกเขาได้เดินลงมาดู และพวกเขาก็เห็นว่าจิมมี่เป็นคนเล่นแต่จิมมี่ก็มีท่าทีแปลกๆเขานั่งนิ่ง เหมือนถูกอะไรบางอย่างเข้าสิง ทาฮาจึงได้เขย่าตัว จนสติของเขากลับคืนมา จิมมี่ก็งง ว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อาลิฟกับทาหาก็ไม่เชื่อ พวกเขาหาว่าจิมมี่แสดงได้เนียนมากๆแต่จิมมี่ก็ยืนยันนะครับว่าเขาไม่รู้ตัวจริงๆในตอนนั้นเวลาก็เริ่มจะค่ำแล้ว ทุกคนก็ได้ช่วยกันขนของเข้ามาในบ้าน ทางด้านอาลิฟก็ได้เช็คไฟ และติดกล้องตามจุดต่างๆเพื่อเขาจะสามารถถ่ายคลิปผีได้ พอทุกอย่างลงตัว พวกเขาก็ได้มาทานข้าว จู่ๆจิมมี่ก็พูดขึ้นมาว่า บางทีผีอาจจะมาในรูปแบบของคน ที่เราจะไม่รู้เลยว่าเป็นผี แต่บาเรียก็บอกนะครับ ว่าเธอมีวิธีตรวจเช็ค คือให้เราก็มองลอดใต้หว่างขา และถ้าเท้าของใครลอยอยู่เหนือพื้นแปลว่าคนคนนั้นคือผี จนเวลาผ่านไปสักพัก ทุกอย่างในบ้านยังเงียบสนิทเหมือนเดิม ไร้วี่แววที่ผีจะออกมา ทาฮาจึงหาว่าบาเรียนั้นมั่วแต่งเรื่องขึ้นมาหลอกทุกคน แต่เธอก็ยืนยันนะครับว่าบ้านหลังนี้มันเฮี้ยนจริงๆ ทาฮาจึงถามว่าเอาแบบนี้ดีไหม เขาเคยได้ยินมาว่ามันมีแอปที่สามารถตามหาผีได้เขาจึงอยากจะลองดู แต่บาเรียก็ไม่เห็นด้วย เธอเสนอวิธีโบราณโบราณ ซึ่งเขาว่ากันว่าถ้าใครปรบมือในตอนกลางคืนถ้าที่นั่นมีผีอยู่จริง มันจะปรบมือตอบกลับมา อาลิฟที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ลองปรบมือนะครับแต่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาจึงทำไปเรื่อยๆ และจู่ๆก็มีเสียงปรบมือได้ตอบกลับมาจริงๆ ทุกคนที่ได้ยิน ก็พากันสะดุ้งเฮือกสาชาจึงได้ถามว่ามีใครแกล้งหรือเปล่า อาลิฟก็บอกว่าไม่แน่ใจ บางทีอาจจะเป็นเสียงสะท้อนกลับมาก็ได้ เขาจึงลองปรบมือดูอีกครั้งแต่รอบนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขณะเดียวกัน สาชาก็ได้ไลฟ์สดเพื่อที่เธอจะให้คนดูอวยพรวันเกิดให้กับอาลีฟ แต่จู่ๆก็มีคอมเมนต์หนึ่งได้บอกว่าเห็นคนใส่ชุดกิโมโนได้มายืนอยู่ที่ด้านหลัง พอพวกเขาหันไปดู ก็ไม่มีอะไรนะครับ ในระหว่างนั้น อาลิฟก็บังเอิญมองไปเห็นเงาสีดำ ที่เดินผ่านไปอย่างรวดเร็ว เขาก็เลิ่กลั่กแต่ก็ไม่ได้เล่าให้กับใครฟัง จู่ๆไฟในบ้านก็ได้ดับลง บาเรียก็เห็นว่าที่ข้างหลังของอาลิฟ มันมีผีหน้าขาวกำลังยืนอยู่ พออาลิฟหันไปดู เขาก็ตกใจมากๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับ อาลิฟก็บอกกับทุกคน ว่าเขาเกือบหัวใจวายตาย หลังจากเซอร์ไพรส์เสร็จอาลิฟก็ได้มาแปรงฟันอยู่ที่ห้องน้ำ ซึ่งตอนนั้นจิมมี่ก็บอกว่า ตามความเชื่อของคนจีน ใครที่ใส่กางเกงในสีแดงจะถูกผีหลอก พอพูดจบเขาก็เปิดดูกางเกงในของอาลิฟซึ่งมันก็เป็นสีแดงพอดี เขาจึงบอกให้อาลิฟรีบไปเปลี่ยนซะแต่ถึงจะพูดยังไง อาลิฟก็ไม่สนใจนะครับ พอถึงกลางดึกทุกอย่างในบ้านก็เงียบสนิทแม้กระทั่งยุงจะบินก็ไม่มี จู่ๆอาลิฟก็เหมือนจะถูกอะไรบางอย่างมาดึงขา เขาตื่นขึ้นมา แล้วมองดูว่ามีคนแกล้งเขาหรือเปล่า แต่เขาก็เห็นว่าทุกคน นอนอยู่ที่เตียงตัวเองทั้งหมด ขณะเดียวกัน ประตูห้องก็ถูกเปิดออก และเขาก็เห็นว่ามีทหารญี่ปุ่น ได้เดินเข้ามาอย่างช้าๆเขาที่เห็นแบบนั้นจึงรีบหันหน้าหนี แต่ทหารญี่ปุ่น ก็เดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขาที่ทนไม่ได้ จึงรีบวิ่งหนีออกมาจากห้อง แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน เขาก็เห็นว่ามีใครบางคน ได้มายืนอยู่ที่ชั้นล่าง ด้วยความตกใจ เขาจึงรีบวิ่งกลับขึ้นไปอีกครั้ง แต่รอบนี้เขาก็เห็นนะครับ ว่าทุกคนได้หายไปแล้ว เขาพยายามร้องเรียก แต่เหมือนกับว่าจะไม่มีใครอยู่เลย ต่อมา เขาก็เดินไปเจอกับห้องห้องหนึ่ง ซึ่งห้องนั้นก็มีผีผู้หญิง กำลังนั่งแต่งตัวอยู่ที่หน้ากระจก พอเขาได้เห็น เขาก็รีบวิ่งไปหลบในห้องน้ำ ขณะเดียวกัน ก็มีเสียงเรียกของใครบางคนได้ดังขึ้น ซึ่งคนคนนั้นคือยามของบ้านหลังนี้นะครับ อาลิฟก็บอกว่าเขาถูกผีหลอก แต่ยามก็ไม่เชื่อ หาว่าอาลิฟพูดจาเหลวไหล เขาก็บอกให้อาลิฟยืนรอก่อน เดี๋ยวเขาจะขอตัวไปชิงช่อง แต่อาลิฟก็รู้สึกแปลกๆ เขาเห็นว่ายามเดินช้าๆ เหมือนถูกบางอย่างเข้าครอบงำ อาลิฟที่พอจำได้ เขาจึงมองลอดใต้หว่างขา และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เขาตกใจมากๆ เมื่อเขาเห็นว่าเท้าของยามได้ลอยอยู่เหนือพื้น และเมื่อได้เห็นแบบนั้น เขาก็วิ่งออกมาข้างนอก และเขาก็บังเอิญได้พบกับทาหา ที่ยืนตัวแข็งอยู่ตรงบันได ทาหาก็พูดด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้ง บอกให้เขารีบหนีไป และตอนนั้นก็มีกลิ่นเหม็นเน่าลอยมาจากที่ไหนสักแห่ง ด้วยความกลัว อาลิฟจึงได้วิ่งหนีนะครับ และพอไปถึงห้องโถง เขาก็ได้พบกับผีนายพลและภรรยา ผีนายพลก็จะเอาดาบขึ้นมาจัดการกับเขา แต่ยังไม่ทันจะทำอะไร เขาก็วิ่งหนีออกมาได้ก่อน และพอเขากลับขึ้นไปบนห้อง เขาก็เห็นว่าทุกคนได้นอนอยู่ที่เดิม เขาจึงรีบปลุกให้ทุกคนตื่น พร้อมบอกว่าเขาเจอผีหลอก เขารู้สึกกลัว และเชื่อว่าผีมันมีอยู่จริง เขาก็บอกให้เพื่อนๆรีบตามเขามา เพื่อจะได้หนีออกไปด้วยกัน ทางด้านเพื่อนๆก็งง ว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้น พอมาถึงข้างล่าง ทุกคนก็เห็นว่ารูปตรงกำแพง มันได้ขยับเอง และประตูหน้าบ้านก็ไม่สามารถเปิดได้ แถมตอนนั้น อาลิฟก็เหมือนจะถูกอะไรบางอย่างเข้าสิง เขายิ้มหัวเราะอย่างกับคนบ้าคลั่ง และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆโคมไฟที่ติดอยู่กับเพดาน มันได้หล่นลงมาใส่อาลีฟ จนทำให้เขาเสียชีวิตคาที่ ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พากันอึ้งเลยนะครับ พอถึงตอนเช้า พวกเขาก็ได้โทรแจ้งกับตำรวจ พร้อมบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นฝีมือของผี แต่ถึงจะพูดยังไง ตำรวจก็ไม่เชื่อนะครับ พวกเขาพยายามเค้นหาความจริง จนบาเรียต้องยอมพูดบางอย่างให้กับตำรวจฟัง เธอบอกว่าที่ทุกคนมาในวันนี้ คือต้องการจะจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับอาลีฟ ทุกอย่างเป็นการจัดฉาก แกล้งหลอกผี เพื่อจะให้เขาจำจนไม่มีวันลืม พอพูดจบ บาเรียก็ได้เรียกให้คนที่เหลือออกมา ซึ่งหนังก็ทำให้เราเห็นว่า พวกเขาเป็นผีที่หลอกอาลิฟเมื่อคืน โดยคนแรกมีชื่อว่าอาเมีย รับบทเป็นยาม คนที่สองมีชื่อว่าปีเตอร์ รับบทเป็นผีนายพล คนที่สามมีชื่อว่าซูเรส รับบทแสดงเป็นผีภรรยา ส่วนคนสุดท้ายมีชื่อว่าฟารา คนที่คอยประสานงานกับพวกบาเรีย พวกเขาทั้งหมดได้วางแผนเมื่อ2 อาทิตย์ก่อน ไม่ว่าจะเป็น account ปลอมที่คอยมาปั่นเม้นในคลิปของอาลีฟ ต่อมาก็คือสถานที่ที่ถูกจัดฉากว่าเป็นบ้านร้าง แต่ในความจริงแล้ว มันคือบ้านคุณย่าของบาเรีย ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ก่อนหน้านี้บ้านดูปกติ แต่ที่มันรกคือพวกเธอเป็นคนทำเอง และฉากที่ทาฮาตกใจ คือเขาเห็นว่าสุเรศได้มาทักทายอยู่ที่หน้าต่าง ส่วนเรื่องเตียงก็อยู่ในแผนนี้ด้วยนะครับ และห้องที่มีผ้ายันติดก็คือห้องแต่งตัวของพวกปีเตอร์ ในตอนที่อาลิฟจะเข้าไปสำรวจ บาเรียเห็นท่าว่าจะไม่ดี เธอจึงรีบบอกให้จิมมี่ลงไปเล่นเปียโนอยู่ที่ข้างล่าง ส่วนฉากที่ซาชากรีดร้อง คือเธอเดินไปเหยียบกับหนูปลอม และเธอก็กลัวว่าอาริฟจะรู้ เธอจึงเอามันยัดใส่ในยกทรง นั่นจึงทำให้หน้าอกของเธอดูแปลกๆ แต่อาริฟก็ไม่ทันสังเกต เขาจึงมองไม่เห็น และเรื่องกางเกงในสีแดง พวกเขาก็แต่งขึ้นมาเองดังนั้น รวมไปถึงเสียงปรบมือที่ฟาร่าเป็นคนทำ แต่จู่ๆบาเรียก็สงสัยนะครับ ว่าทำไมตอนนั้นฟาร่าถึงปรบแค่ครั้งเดียว เธอก็บอกว่าเธอได้ยินแค่นี้ ทางด้านบาเรียก็ทำหน้างง ต่อมาก็ถึงฉากที่มีคอมเมนต์บอกว่าเห็นคนใส่ชุดกิโมโน และอาลิฟที่เห็นว่ามีเงาสีดำได้เดินผ่านบันไดไป ซึ่งคนคนนั้นก็คือสุเรศนั่นเองครับ และตอนเข้านอน คนที่ดึงขาของอาลิฟก็คือฟาร่าที่แอบอยู่ใต้เตียง และเพื่อนๆก็สงสัยว่าทำไมตอนนั้นปีเตอร์ถึงพูดญี่ปุ่นได้ เขาก็สารภาพว่าเขาไม่ได้พูดญี่ปุ่น แต่เขาแค่ร้องเพลงโดราเอมอนแบบช้าๆ ส่วนฉากที่อาลีฟเห็นว่ามีคนยืนอยู่ชั้นล่าง นั่นก็คือสุเรศที่ไม่ได้ตั้งใจ เขาจะไปแอบเพราะเขาทำชุดกิโมโนขาด เนื่องจากมันไปพันกับโอเวอร์บอร์ด และตอนนั้นเขาก็คิดว่าอาลิฟน่าจะรู้แล้ว เขาจึงจะหันไปขอโทษ แต่อาลิฟดันกลัว วิ่งหนีกลับขึ้นไปข้างบนเสียก่อน ต่อมาก็คือฉากที่อาเมียแสดงเป็นยามนะครับ ที่เขายืนอึ้ง คือเขาเห็นว่าจิมมี่อยู่ในห้องน้ำ ซึ่งฉากนี้เขาปวดชิงช่องจริงๆ นั่นจึงทำให้เขาต้องโชว์หนอนน้อยให้กับจิมมี่ดู และที่เขาลอยได้ก็คือฟาร่ายื่นเหล็กเข้ามาให้เขาจับ ส่วนฉากที่อาลีฟได้พบกับทาฮาอยู่ตรงบันได คือตอนนั้นเขากำลังปวดท้องอย่างหนัก เขาที่ไม่มีทางเลือกจึงปล่อยใส่กางเกง นั่นจึงมีกลิ่นเหม็นเน่าได้ลอยออกมา และพอถึงฉากห้องโถง ปีเตอร์ก็ลืมข่าว ว่าดาบที่เขาถืออยู่ มันเป็นแค่ของในการแสดงเท่านั้น เขาชักดาบออกมาจนหัก แต่โชคดีที่อลิฟมองไม่เห็น และตอนที่รูปตรงกำแพงสั่น ก็เกิดจากพวกเขาเป็นคนทำ แต่พวกเขาก็ยืนยันว่าโคมไฟมันหล่นลงมาเอง ตำรวจที่ได้ยินแบบนั้น ก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ ตำรวจได้เชิญให้ทุกคนไปที่โรงพัก และก็บอกว่าถ้าจับตัวคนร้ายได้เมื่อไหร่ พวกเขาจึงจะพ้นข้อกล่าวหา แต่ยังไม่ทันจะไปไหน จู่ๆอาลีฟก็ดันโผล่พรวดเข้ามาในบ้านพร้อมกับอิหม่ามท่านหนึ่งที่เข้ามาด้วย บาเรียจึงบอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะเขานั้นตายไปแล้ว แต่อาลีฟก็ยืนยันเสียงแข็งว่าเขานั้นยังไม่ตาย หนังก็ได้ย้อนกลับไปให้เราเห็นว่า เมื่อคืนนี้อาลิฟได้วิ่งหนีออกไปจากบ้าน และเขาก็ไม่สามารถกลับเข้ามาได้ เพราะประตูมันเปิดไม่ออกเขาจึงวิ่งไปขอความช่วยเหลือกับอิหม่าม ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็พากันงงนะครับ จิมมี่จึงได้ถามว่าถ้าอาลิฟยังไม่ตายแล้วใครกันล่ะที่นอนอยู่ในผ้า ทุกคนก็พากันเข้าไปดูแต่ยังไม่ทันจะทำอะไร ร่างที่นอนอยู่ในผ้าก็แฟบลงจนแปรและแป๊ดติดอยู่กับพื้น และจู่ๆเสียงเปียโนในห้องโถงก็ได้ดังขึ้น หนังก็เผยให้เราเห็นว่าทั้งหมดมันเป็นฝีมือของผีที่วนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ และทาหาก็ได้เจอกับผีตนนี้มาแล้วหนึ่งครั้งแต่เขาคิดว่านั่นเป็นอาลีฟเขาจึงแอบบอกความจริงว่ามันเป็นแผนการของบาเรีย ผีตนนั้นก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าเขาแกล้งคืนอย่ากดก็แล้วกัน หนังก็เฉลยให้เรารู้ว่าแท้ที่จริงแล้วผีตนนั้นคือคนที่พาพวกเขาวิ่งลงมาข้างล่างแถมยังล็อกประตูไม่ให้อาลิฟกลับเข้ามาข้างในได้ และฉากที่บาเรียสงสัย ว่าทำไมฟาร่าถึงไม่ปรบมือ ก็เนื่องจากเธอถูกผีตนนี้เอามือปิดหูไว้นั่นเองครับแค่นั้นยังไม่พอดูเหมือนว่าในบ้าน ยังมีผีตนอื่นได้อยู่อีกด้วย นั่นคือผีสาวปริศนา ที่นั่งอยู่หน้ากระจก ซึ่งฉากนี้ไม่ใช่สุเรส แต่เป็นผีจริงๆที่มาปรากฏตัวให้กับพวกเขาเห็น และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุกความสยองของหนังก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว หนังออกแนวตลกขบขันดูไปหัวเราะไปด้วย แต่พอถึงฉากสยองหนังก็ซ่อนความน่ากลัวได้อย่างลงตัวมากๆและผมก็แอบทราบมาว่า ผู้กำกับได้ทำภาคต่อเป็นที่เรียบร้อย ถ้าใครอยากจะดู ก็กดติดตามเอาไว้ได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผีช่องของผม มีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ